ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาสำรวจกลไกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ครั้งสำคัญๆรวมถึงความคิดสร้างสรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์กันครับ โดยเราจะลงลึกไปถึงตัวจิตใต้สำนึก ซึ่งเป็นพลังอันมหาศาลที่ทำงานอยู่เบื้องหลังสติปัญญาของเหล่าอัจฉริยะบุคคล คำถามที่เป็นหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์ในครั้งนี้ก็คือ แนวคิดที่ปฏิวัติโลกขึ้นมาได้เนี่ยมันมีจุดกำเนิดมาจากที่ไหนกันแน่ ข้อเท็จจริงก็คือ แนวคิดเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความว่างเปล่านะครับ แต่มันมีแหล่งกำเนิดที่ลึกซึ้งกว่าการคิดวิเคราะห์ตามปกติธรรมดา เราจะมาตรวจสอบกันครับว่าแหล่งกำเนิดนั้นคืออะไร และมันมีกลไกการทำงานเป็นอย่างไร แนวคิดพื้นฐานเลยก็คือการมองว่าจิตใจของมนุษย์เราเนี่ยมีระบบการทำงานอยู่ 2 ส่วนที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ส่วนแรกเลยก็คือจิตสำนึกที่ทำหน้าที่วิเคราะห์เป็นหลัก และอีกส่วนหนึ่งก็คือจิตใต้สำนึกที่อยู่ลึกซึ้งกว่า ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง ขอเราลองเอาหน้าที่ของจิตทั้งสองระดับนี้มาเปรียบเทียบกัน จะเห็นความแตกต่างที่สำคัญมากเลยครับ จิตสำนึกเนี่ยเปรียบเสมือนนักวิเคราะห์ที่ทำงานกับข้อมูลที่มีอยู่ตรงหน้า ใช้เหตุผลแบบอุปนัย คือมองจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ และทำงานเป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆ ในทางกลับกันจิตใต้สำนึกคือนักสังเคราะห์ครับ มันจะเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดที่เราเคยรับรู้มา แม้แต่สิ่งที่เราลืมไปแล้วก็ตาม โดยใช้เหตุผลแบบนิรนัย คือจากหลักการใหญ่ไปสู่ข้อสรุปย่อย และที่สำคัญมันสามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลพร้อมๆ กันได้ ในลักษณะที่ไม่เป็นเส้นตรง เอาละครับจากทฤษฎีที่เราคุยกันไป ทีนี้เราจะไปสู่การพิจารณาหลักฐานเชิงประจักษ์กันบ้าง ผ่านกรณีศึกษาในประวัติศาสตร์ ซึ่งมันจะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของจิตใต้สำนึกในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน เกินกว่าที่จิตสำนึกเพียงอย่างเดียวจะสามารถจัดการได้ กรณีศึกษาแรกที่เราจะดูกันคือเรื่องราวของฟรีดริช ฟอน สตราโตนิชเขาเป็นนักเคมีที่พยายามไขปริศนาโครงสร้างโมเลกุลของเบนซีนมาเป็นเวลานานมาก เขาใช้ตรรกะและการวิเคราะห์ทุกรูปแบบที่นึกออก แต่ก็ยังคงเจอกับทางตันอยู่ดี จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญมันเกิดขึ้นในคืนหนึ่งครับ ขณะที่สตราโดนิสกำลังเคลิ้มๆจะหลับ เขาฝันเห็นภาพสัญลักษณ์ของงูที่กำลังกินหางตัวเอง ภาพนี้มันจุดประกายความคิดให้เขาทันทีเลยว่า โครงสร้างของเบนซีนต้องเป็นวงแหวนคาร์บอนแบบปิด ซึ่งคำตอบนี้เองที่พลิกโฉมวงการเคมีอินทรีย์ไปตลอดกาล นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากของการที่จิตใต้สำนึก สื่อสารคำตอบออกมาผ่านทางสัญลักษณ์ มาดูกรณีศึกษาถัดมากันบ้าง เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับศาสตราจารย์อากาซีส ซึ่งเป็นนักธรรมชาติวิทยาผู้มีชื่อเสียง เขากำลังเผชิญกับความท้าทายในการศึกษาฟอสซิลปลาที่มันฝังอยู่ในหินนะครับ แล้วหินมันก็บดบังรายละเอียดที่สำคัญเอาไว้ทำให้เขาไม่สามารถจำแนกสายพันธุ์ของมันได้เลยลำดับเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นกระบวนการที่น่าทึ่งมากเลยครับ คือหลังจากที่จิตสำนึกของเขาหยุดทำงานไปแล้ว จิตใต้สำนึกของเขาก็ได้สังเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดแล้วนำเสนอภาพที่สมบูรณ์ออกมาในความฝัน ซึ่งความฝันนั้นมันไม่ได้เป็นแค่จินตนาการลอยๆนะครับ แต่มันคือพิมพ์เขียวที่แม่นยำมาก ซึ่งนำไปสู่การค้นพบทางวิทยาศาสตร์ได้ในที่สุด อีกหนึ่งตัวอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือดรเฟเดริกแบนติง ท่านนี้อุทิศตนให้กับการวิจัยเพื่อรักษาโรคเบาหวาน เขาทำงานอย่างหนักในห้องทดลองครับ แต่ก็ยังไม่พบวิธีที่จะสกัดสารสำคัญที่ว่านี้ออกมาได้สักที หลังจากที่พยายามอย่างหนักจนหมดแรง ในคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังหลับ จิตใต้สำนึกได้ให้คำแนะนำที่เฉพาะเจาะจง และเป็นเทคนิคอย่างยิ่งแก่เขาเลยครับ ซึ่งคำแนะนำนั้นเองที่นำไปสู่การค้นพบอินซูลินโดยตรง และได้ช่วยชีวิตบุคคลนับล้านในเวลาต่อมา นี่คือตัวอย่างของการที่จิตใต้สำนึกให้คำตอบที่แม่นยำซึ่งอยู่นอกเหนือขอบเขตความรู้ของจิตสำนึกในขณะนั้นไปเลย จากกรณีศึกษาทั้งหมดที่เราได้ดูกันไป จะเห็นได้ว่ามันมีรูปแบบบางอย่างที่เหมือนกันอยู่ ตอนนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับว่ากลไกที่เป็นหัวใจของกระบวนการนี้คืออะไรกันแน่ กุญแจสำคัญของปรากฏการณ์นี้ก็คือกฎแห่งความเชื่อครับ จิตใต้สำนึกไม่ได้มานั่งตัดสินนะครับว่าสิ่งไหนดีหรือไม่ดี ถูกหรือผิด แต่มันเป็นเพียงกลไกที่เป็นกลาง ซึ่งจะรับเอาความคิดหรือความเชื่อที่ครอบงำจิตใจเรามากที่สุด แล้วก็ทำงานเพื่อทำให้สิ่งนั้นกลายเป็นความจริงขึ้นมา กระบวนการ 4 ขั้นตอนนี้สามารถทำซ้ำได้ และเป็นพื้นฐานของการค้นพบในทุกกรณีศึกษาที่เราพูดถึงกันมาทั้งหมดเลยครับ มันเริ่มจากการป้อนข้อมูลให้จิตสำนึกอย่างเต็มที่ จากนั้นจึงกำหนดปัญหาให้ชัดเจน แล้วส่งต่อให้กับจิตใต้สำนึก ซึ่งขั้นตอนการปล่อยวางนี่แหละครับที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเป็นการเปิดโอกาสให้จิตใต้สำนึกได้ทำงานสังเคราะห์ข้อมูลอย่างอิสระ จนกระทั่งคำตอบปรากฏขึ้นมาเองในที่สุด ทีนี้เมื่อเราทำความเข้าใจหลักการกันแล้วลำดับถัดไปก็คือการพิจารณาถึงแนวทางการประยุกต์ใช้ศักยภาพนี้ เพื่อการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราครับ ขั้นตอนในทางปฏิบัตินั้นมีหลักการที่ชัดเจนมากครับ กุญแจสำคัญก็คือการกำหนดปัญหาให้ชัดเจน แล้วก็ต้องมีความเชื่อมั่นอย่างแท้จริงว่าคำตอบมันมีอยู่แล้ว จากนั้นก็ปล่อยวางครับ ไม่ใช่การพยายามไปเค้นคำตอบออกมา แต่เป็นการสร้างสภาวะที่เอื้อให้คำตอบมันปรากฏขึ้นมาเอง เรื่องราวของการทำแหวนหายนี้เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการชี้นำที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมามากเลยครับ หลังจากที่พยายามหาจนทั่วแล้ว ล้มเลิกความตั้งใจไป เขาได้มอบปัญหานี้ให้จิตใต้สำนึกก่อนนอน และคำตอบก็ปรากฏขึ้นในตอนเช้าอย่างชัดเจนและแม่นยำมาก ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลย แต่เป็นการชี้นำที่ตรงจุดจริง ๆ ประเด็นสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจเลยก็คือ จิตใต้สำนึกมีธรรมชาติที่ถูกบีบบังคับให้ต้องแก้ปัญหาครับ มันเปรียบเสมือนกลไกที่เมื่อได้รับโจทย์ที่ชัดเจนแล้ว จะต้องทำงานไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้คำตอบ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการกำหนดคำถามให้ชัดเจน จึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เอาล่ะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมารวบยอดหลักการสำคัญ และผลกระทบอันลึกซึ้งของมันต่อการตัดสินใจ และการแก้ปัญหาของเรากันครับคำนิยามนี้สรุปทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ การชี้นำไม่ใช่เรื่องลี้ลับหรือความบังเอิญนะครับ แต่มันเป็นผลลัพธ์ที่คาดเดาได้จากเทคนิคทางจิตที่เฉพาะเจาะจง มันคือการที่สติปัญญาอันไร้ขีดจำกัดที่อยู่ภายในตัวเรา ตอบสนองต่อคำขอที่เราตั้งไว้อย่างชัดเจน และบทวิเคราะห์นี้ก็จบลงด้วยคำถามที่กระตุ้นให้เกิดการนำไปใช้จริงครับแทนที่จะเป็นเพียงแค่การเรียนรู้ทางทฤษฎี แต่ถ้าหากจะนำหลักการเหล่านี้ไปปฏิบัติจริง ๆ คืนนี้มีปัญหาใดบ้างที่จะถูกส่งมอบให้กับสถาปนิกเร้นลับที่อยู่ภายในตัวเรา